สวัสดีนะยินดีต้อนรับอยู่ อยู่สวัสดีนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Noob โรงนา วันนี้จะมาเล่นเกม FC Mobile อย่างแล้วนะ เพราะว่า ไม่ได้ลงคลิปนานมากนะเป็นเดือนปีแล้วอะ ไม่รู้จะ ลงคลิปไปนึกไม่ออกนั่งหาคลิปอยู่เป็นเดือน นี่จนมาหาคอนเทนต์ได้มีเพชรอยู่หมื่นแปดเก็บมา สูงนี่ดีกว่า อยากได้เนี่ยปีเตอร์เช็ค นี่จะเหนียวไหม โอ้ไม่ตัวเนี่ยร้อยสามขั้นต่ำเลย ตรงเรทเป๊ะ เฮ้ย วอล์กวอล์ก อาเจน ซี ดี เอ็ม ใคร ทีมอะไรไม่รู้ ไอเฟอร์นันเดสเนี่ย ไม่น่าเก่ง เลย เออสุมสาพัน เงยขอเอาร้อยสิบหนึ่งตัว ไป ร้อยสิบหนึ่งตัวไป อุ้ย เนี่ย อังกฤษเหรอ กองกลาง ไบตัน อุ้ยร้อยเจ็ดนะ หมูจะขายไม่ได้อะ ถ้าขายได้รวยเงินสามร้อยล้าน ขายดีกว่า ขายตัวที่ขายได้นะ เขาขายกัน เต็มเลย เต็มตลาดเลย ตัดราคาวะ อุ้ย มัดเชโน่ ฟาร์มมาเยอะจนฟาร์มทั้งตัว ไปอัพใครดี ถ้าอยากให้ อุ้ย วันนี้มาอัพนี่ว่า คาฟู งอกงอกงอก FC Mobile อุ้ย ถ้าเท่านี้มันจะได้ไหม ถ้าไม่ได้นี่หายนะ หนึ่งตัวก่อนสิ ทีหนึ่งตัวดีกว่านะ นี่สูตรนี้ใช้ได้ทุกรอบหรือเปล่า ไม่น่าทุกรอบนะ แต่ในนี้มันต้องมีได้ แน่นอน หรือว่าเขาปรับเรทกันแน่ หรือว่าเขาจะปรับเรทกันแน่นะ เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ออกให้ เนี่ย ดูดิ ผมโหหมดเนี่ยไม่ออกอะ เนี่ย ไม่ออกนะเนี่ยเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ง่ายนะ อัพคาฟู จะหมดเลยนะเนี่ย ตัวสุดท้ายไม่ได้พอเลย โอ้ไปเล่นดีกว่า สิบแปดตัวแปดตัวหมดเลย ไป นี่ตัวต่อตัวระดับตำนานเลยนะ ไปฟาร์มมา ขึ้นตำนานอ่ะ อุ้ยแต่ลืมบอกไปเราใช้ โกเป็นตัว แมคคาเดเมียฮะ แมคคาเดเมีย นี่ ไม่รู้เขาชื่อแมคคาเดเมียว่าเรียกว่าแมคคาเดเมีย เนี่ยมามาดาเชอร์บี้เหรอ มันยาวเรียกแมคคาเดเมียดีกว่า เราได้กองหน้ามาใหม่แทนอีซักเอางาส้นแล้วก็ได้ริวันโดมา แมคคาเดเมียอุ้ยอุ้ยเขาเก็บเขาได้บอลดีนะเนี่ยแต่คาฟูออกมาตัดทัน เจอเซลซี เซลซี นี่เฮ้ยอะไรเนี่ยแคทเทนเซ่นเหรอ นี่ริวันโดเหรอปาดเลยตึบ เบียด โอ้ยมันเก่งเหมือนกันนะเนี่ยหมอเนี่ย ปิดเลยนี่ โอ้ยนั่นไงแมคคาเดเมีย <laughs> เซฟได้ โอ้ยนูโน่เมนดี้เหรอ ตัวนี้เก่งเอาเรื่องนะ ทำเป็นเล่น ต้องแบบเล่นไม่อีโก้ เห็นไหมมันไม่อีโก้โดนเลย นี่ส่งให้ใครคาฟูเงอร์ นี่นูโน่เมนดี้ไอ งาซ่อนยิง โอ้ได้ไงเตะมุมดิได้เตะมุมดิ เตะมุมวะโอ้โหเอ้าอะไรวะเนี่ย ไม่ดูเลยกรรมการดีเอ้ย อ่ะ อันนี้เนี่ยกรรมการ อุ้ยอุ้ยมันเกือบเบียดได้อะ ฮันเซโง่ฮาโตะเก็บไว้ได้ งาดีแคน งาซ่อนงาซ่อนวิ่งเลย ไป งาซ่อนอีเกอร์ เอ้าเอ้ยเฮ้ยเกือบไป หาศาสตร์เกือบเอาบอลแล้ว นี่ อุ้ย หาศาสตร์เหรอ อย่าอย่าฟาว เอ้า เขางบแต่เราได้ แต่เขาฟาวเนี่ยนะ หน้าบอลยิงกรรมการ อี เอ เอ้ย ไม่ดูหูดูตาเลย เอ้าทำไมไฮเชลซีมาขึ้นฝั่งนี้แต่เอาทีมอาร์เซนอลนะ เออ นี่นี่ปิดไว้ปุ้ง วิ่งเลย นี่นี่นี่ เฮ้ย โอ้ มันแข็ง เก็บบอลดีแกงเนี่ยเฮอร์รี่เคนมันตัวเก้านะ แต่มันก็ยังเก่ง อยู่ สู้ยากมันเร็ว ตับนี่จา จาที่แปลว่างูอะ โอ้ เก็บไม่ได้แต่ดิแคนเก็บได้อะ งาซอนไป จา ลิโน่ ไม่ได้คาฟูก็ไม่ให้ เคนอีก ฮาซาร์ดอีกวิ่งขึ้นไปอีก ตัดบอลเลย นี่เฮ้ย โดนเคนจนได้ โอ้ โดนเคนจนได้อะ ตกตำนานแน่ไม่ยอมไม่ยอม ห้ามยอม ไอ้ฮาซาร์ดเราก็ดักปิดดีจังเลย อืมฮานโตวิ่งขึ้นดานไปนิวัน เอ้ย อย่าฟาว ไป เอ้ยใครฟาวมันฟาวมันมาเบียดอะ โอ้หาศาสตร์ดีแล้ว โดนแน่ไงมันกรรมการไม่ต่อ เวลาให้แน่นอน ไป โอ้ย เฮ้ยเชนอีกแล้ว เกือบเซฟไม่ได้นะ ต้องรีบบุกเลย เนี่ยมงสวนสวน โทนี่อะ โทนี่สตาฟอะ วิ่งยาวเลย โอ้หมดเวลาตำนาน โอ้แพ้ เออโดนเฮอร์ริเคนยิง ก็ต้องเอาดาวคืน สักดาวหนึ่ง เอาดาวคืนสักดาวนึงเจอทีมอะไร โอ้ยเจอลิเวอร์พูลอ่ะ โอ้ยน่าเอาอยู่นะเนี่ย อืมลองดู เฮ้ย โอ วี อาร์ ไม่ค่อยสูงนะเลย วันนี้น่าจะ โอ วี อาร์ ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ด เขา โอ วี อาร์ ร้อยเจ็ดแน่ นั่นไง เดาถูกเลย แต่เขามียาน ยานซัมเมอร์ ไม่รู้ เห็นคล้ายๆการ์ดยานซัมเมอร์ นี่นิโก้มีนิโก้วิลเลียม แต่สู้จาซินโฮไม่ได้หรอก เอ้ย มาได้ ไป วิ่ง ตัววิ่งเลย นิโก้มันก็ตัววิ่งเหมือนกันนะ <coughs> นี่แชร์ไหนทันวะ นิโก้ปั่นนั่นน่ะ แต่แมคคาเดเมียเซฟได้ นี่ โอ้ย ลุกแมน เฮ้ย นี่ไง ออกมา ออกมาบอลดิ ไป บุกเลย ยับเลย บุกยับเลย ถ้ามันออกมานะ ชึบไป ไป โอ้ ออก ยิงมันไม่ได้ คนหนึ่งคือเจอหนึ่งคนเก่ง อุ้ย จาซินโฮไป ตึบ เบิร์กนิงแฮม ย้อนกลับ ลาซอน โหย กองหลังมันก็วิ่งมาสอดได้ อืม โอ้ย จาซินโฮ เร็วกว่า ลาซอน เอาไม่ได้กองหลังมันปิดดีจังเลย อือหือ นี่ โอ้ โดนกาก้า ดีนะยังเป็นครึ่งแรก อย่าเพิ่งบุกดีกว่า โดนกาก้าเป็นไงอ่ะ โดนกาก้า อืมก็ให้มันโดนนี่ดีกว่า ริบันโด นี่ นี่ลูเง่ ลิวันโดไป โอ้หมดครึ่งกระเป๋าทำไมตอนนี้เนี่ย โอ้เมาไงตอนนี้ มันจะทันไหมเนี่ย โอ้ย เดียโง่ ลุกแมนกาก้า ดิแคนไนท์ ฟาวอีก ไงมันเนี่ย ดาว แมคคาเดเมียเซฟ อือหือ ต้องเตรียมสวนเลย ไป เฮ้ย เออไป ไป เดี๋ยวโง่เหรอ บุก บุก จาซินโฮ บุก โอ้ย โดนขาทีมตัวเองเนี่ย โอ้ย เกือบ เกือบออก ออกแล้วนั่นไง หกสามแล้วอ่ะ โอ้ยหกสาม สี่สองวิ ทันไหมเนี่ย นั่นไง ต้อง ตั้งรับมันก่อน โรนิโก้วิลเลียมอย่างนั้นอ่ะ จาซินโฮโดนปิดตลอดเลย ยิง เอ้า ยิงสะดุดขาทีมตัวเองอีก มันหมุนมาอีก ไปตูเว้ย ลิวันโดพุ่งเลย โอ้ย โดนซาปาต้าซ้อนบอลอีก แพ้อีกแล้วเนี่ย แปดสามนาทีเนี่ย นั่นน่ะ นั่นน่ะ เกือบโดนอีกแล้วนั่นน่ะ มันจะยิงกันน่ะ เซฟสามสี่ลูกอะ ไป ต้องบุกมันอะ ไม่งั้นไม่ได้อะ โอ้ มันบุก โอเคแพ้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามนะ